เขาบอกว่าในขณะที่เราละหมาดอยู่เนี่ยแล้วเราจาม จะต้องกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์หรือไม่โอ้นี่น่าสนใจมากเลย
เอ่อ กรณีที่ ที่เราเรากำลังละหมาดอยู่เลยนะ
ครับ
แล้วเราจาม ปกติเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ละหมาด
อืม
เราก็จะ อัลฮัมดุลิลลาห์
อืมคนได้ยิน
แล้วคนที่ได้ยินก็ยะรฮามุกัลลอฮ์
ยัรฮามุกัลลอฮ์ อืม
เราก็ยะฮดีกุมุลลอฮ์วะยัส
ตกลงมันยังไงนะอาจารย์ยัรฮามุกัลลอฮ์หรือว่ายะยัรฮามุกัลลอฮ์
ยะรฮามุกัลลอฮ์
ยัรฮานะบางคนเนี่ยยัรฮัมเลย
อ่า อ่ายะรฮามุกัลลอฮ์
อ่าเนี่ย อันนี้มีนะบางที
ครับ
ยัรฮัมคือมันยัรฮามุกัลลอฮ์
ยะรฮามุกัลลอฮ์
ครับ
ทีนี้ประเด็นว่าในเวลาละหมาดเนี่ยกล่าวได้ไหม
อืม
มีหะดีษ ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เป็นหะดีษมารฟูอ์แปลว่าหะดีษถึงรอซูลุลลอฮ์เลย
อืม
จากท่าน เอ่อริฟาอะห์อิบนุราฟิอ์อันอบีฮิ นะครับ ที่บอกว่าซัลไลตุคัลฟันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ฉันละหมาด ตามรอซูลุลลอฮ์ แล้ว ฟะอะตัสตุก็ก็จาม แล้วฉันก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ฮัมดันกะซีรอนฏอยยิบะมุบารักันฟี กล่าวอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็มุบารักันอะลัยกะมายุฮิบบุนากะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ กล่าวยาวเลย
อืม
ฟะลัมมาศ็อลลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะละหมาดกล่าวอย่างนี้เลย
ขนาดละหมาดอยู่ ครับ
ประโยชน์ที่ผมบอกเลย
อืม
กล่าวยาวอัลฮัมดุลิลลาฮิอัลฮัมดันกะซีรอนฏอยยิบะมุบารักันฟีมุบารักันอะลัยฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ
มันกะซีรอน ครับ
นบีละหมาดเสร็จ อันซารัฟหะดีษบอกนบีก็หันไปกล่าวว่า มัน อัลมุตะกัลลิมฟิศศอลาห์
ใคร อืม
ถามว่าใครตะกี้พูดในละหมาด
โอ้
ฟะลายุกัลลิมฮูอะฮัดไม่มีใครตอบเลยนบีก็กล่าวถามในครั้งที่สองว่ามันิลมุตะกัลลิมุฟิศศอลาห์ ตะกี้ใครพูดในละหมาด ริฟาอะห์บอกว่า ริฟาอะห์อิบนุราฟิอ์ บอกว่าอานะยะรอซูลุลลอฮ์ บอกฉันเอง
ฉันเอง
นบีถามว่าไกฟะกุลต พูดอะไร
อืม
ก็ล่ะเขาก็ได้บอกว่ากุลตุอัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรอนฏอยยิบะมุบารักันฟีมุบารักันอะลัยฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอฉันก็กล่าวประโยคนี้แหละ คือเวลาฉันจามฉันก็กล่าวอย่างนี้ ฟะกาลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบีก็กล่าวว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิ ขอสาบานด้วยกับผู้ที่ชีวิตฉันอยู่ในพระหัตถ์แห่งพระองค์ ลกอดิบตาดะรฮาบิดอะตุนวะซะลาซูนะมาละกัน อายุฮุมยัสอาดูบิฮา ในรายงานของบุคอรีเนี่ยบอกว่า บอกว่ายังไงบอกว่าอายุฮุมยักตุบุยักตุบุฮาอวัล บอกว่านบีบอกว่า ขอสาบานด้วยกับผู้ที่ชีวิตฉันอยู่ในพระหัตถ์แห่งพระองค์ว่าแท้จริงมีมาลาอิกะฮ์จำนวน สามสิบกว่าท่านด้วยกัน
อืม
รีบเร่ง ที่จะ ที่จะ นำคำนี้ไปทูลกับอัลลอฮ์
อือฮึ
หรือรีบเร่งที่จะบันทึก บันทึกการกล่าวเนี่ยอยู่ในบันทึกของเขา ว่าใครจะเป็นคนบันทึกเร็วกว่ากันในรายงานของบุคอรีว่าอย่างนั้น
อืม ครับ
จากหะดีษบทนี้ บอกให้รู้ว่า ถ้า เราจามมา แล้วเรากล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ถือว่าเป็นที่อนุญาต
แม้แต่ในละหมาดก็ตาม
แม้แต่ในละหมาด แต่สิ่งที่ไม่อนุญาตคือรู้ไหม
อืม
เราได้ยินเขากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เราไปบอกว่ายารฮามุกัลลอฮ์
อันนี้คนอื่นเนี่ยแหละ
ไอการกล่าวประโยคที่สองเนี่ยเป็นกะลามุนนาส
อื
มันเป็นคำพูดของมนุษย์ไม่อนุญาต
ม ครับ
แต่การกล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์การกล่าวประโยคนี้ในละหมาดเนี่ยถือว่าอนุญาต
อืม
นั้นสรุปความก็คือ สมมุติท่านกำลังละหมาดอยู่แล้วก็จามอยู่แล้วท่านบอกอัลฮัมดุลิลละห์ไม่เป็นไร
ครับ
แต่คนที่ได้ยินเนี่ยอย่ามารับ อย่ามาบอกว่ายารฮามุกัลลอฮ์ยารฮามุกัลลอฮ์
อืม อืม
อย่า นะครับเพราะไอการที่มากล่าวอย่างนี้นี่แปลว่าเอาคำอื่นแทรกเข้ามาในละหมาดไม่ได้
ครับ
ฉะนั้น หรือเราไปได้ยินคนอื่นเขาจามและเขากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ เราก็อย่าไปบอกว่ายารฮามุกัลลอฮ์
อืม
อนุญาตเฉพาะคนที่จามเนี่ยให้กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ได้
อืมครับผม
นะครับ